สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้น้องเอมากินยำวุ้นเส้นกุ้งสุกครับผมแล้วก็มีปลาทูด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นนะครับ ขอเทน้ำก่อนโค้กไม่มีน้ำตาลนะคะบ่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่อยากกินเสียงซ่ามากพี่น้อง มา มากินข้าวกันครับพี่ไงคือเก่าพี่น้องยำวุ้นเส้นครับ ใส่กุ้ง ใส่ปลาทู ชิมก่อนเลย ยำเองค่ะ สูตรของเอเองนะคะอืมอืมแซ่บ เปรี้ยวหวาน มาครับพี่สาวของเอทุกคนอืมไปหาให้กินครับ มันแซ่บอืมอืมเขาบ่ค่อยมากินปานใดพี่น้องอืมอืมกุ้งเด้งฮะผักแพรว ไม่ย่านบ่ดัง กินขวบขวบติพี่สาวว่าโอ้ยสั่งคนเดไม่ยำผักขวบขวบอยู่ว่าสั่นนะแนวมันแสบนะอ่าอืมอืมปลาทูหมู่บ้านนี่น้องเอต้มตัวหนึ่งเอ่อเหลือตัวหนึ่งก็เลยมายำอร่อยเนาะบ่ได้มันขาวแขลนนะครับบักพริกช่องไตนะลูกโดดมาน้องเอพาแซบอยู่กับน้องเอพาแซบครับวันนี้ยั่วๆคือเก่าพี่น้องยั่วๆตามสไตล์น้องเอไม่วุ่นวายกับใครนะคะอย่าวุ่นวายกับเอก็พอนะคะอืมกินแบบบ้านๆครับกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องสไตล์น้องเอพาแซ่บน้องเอบ่ค่อยกินเขาครับกินแต่วุ้นเส้นกินเขาแน่บางมื้อคิดอยากแต่ว่าปกติบ่ค่อยกินนี่แหละเคยกินแต่เส้นจะกินแต่แบบวุ้นเส้นกินมาม่ากินอิหยังไปเส้นนะครับมักกินผัดเส้นอืมแซ่บ ครับ อืม อืม แซ่บ ไปหาทำกิน บะหม่อมมือเขา <laughs> อืม เน้นผัก กินปลาทูมันก็ได้โอได้ทะเลพร้อมไอโอดีน ของรีบได้กับบดีพี่น้อง น้องเอกก็ได้ลวกครับมื้อนี้ หอมปลาทู ฝากติดตามช่องน้องเอด้วยครับ มาบอกมาคุยเป็นเป็นมูกันซื้อครับ ถ้าน้องเอไม่ได้ตอบก็แสดงว่า น้องเอยากนะครับ แล้วก็ถ้าน้องเอไม่ได้เฮ็ดคลิปแสดงว่าน้องเอมีงานนะครับ เดือนหน้าก็เริ่มแล้ว เดือนหน้าก็เริ่มแล้วครับ ช่วงนี้ก็เลยมีเวลามาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอย่าสุ่งเบื่อกันเด้อฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันพี่น้อง ฮักน้องเอ น้อยๆแต่รักนานๆนะคะ <laughs> ส่วนผู้ที่สร้างกันหรือบ่ฮักกันหรือที่ลบลากขาฟันกันอิหยังก็แล้วแต่เขานะครับน้องเอบ่เกี่ยวน้องเอบ่ได้มาเกี่ยวของนำนะครับ อย่าลากน้องเอเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ฝากไว้ ขออยู่แบบเงียบๆส่วนตัว อืมครับพี่ยังไงเนี่ยเห็นมาสักพี่ยังไงอ่ะแซ่บหลายพี่น้อง เอาละครับบดน่ากินหรอมีต้นน้ำกับตอนพริกนี่ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องเอนะครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ สนุกสนานสไตล์น้องเอพาแซบนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้น้องเอก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูน้องเอนะครับผม ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย